มันชื่อ P L เป็น L เป็นหนึ่ง M L มีค่าได้ มันไม่บอกนี่เป็น P X P Y P Z เราก็เลยบอกว่าเป็นลบหนึ่งหรือศูนย์หรือหนึ่งก็ได้ หรือตอบไปว่า P X P Y P Z นี้ก็ได้ อ่ะอีกตัวอย่าง ก่อนอื่นเราจะรู้ว่ามี จำนวนออร์บิทัลหมดเท่าไหร่ แล้วก็ดูก่อนว่า m เป็นสี่ใช่ป่ะ แสดงว่า L มีค่าได้ตั้งแต่เท่าไหร่บ้าง L มีค่าได้เป็น ศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสอง แล้วก็เป็นสาม ดูจากที่เราหามาเมื่อกี้ก็ได้ L เป็นศูนย์ มีจำนวนออร์บิทัลได้ หนึ่ง L เป็นหนึ่ง มีจำนวนออร์บิทัลได้ สาม L เป็นสองจำนวนออร์บิทัลเป็น ห้า พอ L เป็นสามจำนวนออร์บิทัลเป็น น่าจะเดาได้แล้วนะ ก็เป็นเจ็ดใช่ปะ มันเพิ่มสองไปเรื่อยๆอ่ะ ก็มาบวกกันทั้งหมด เท่ากับสิบหกออร์บิทัล อืม เข้าใจปะ อืม วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ